โม อมีนา วางกุหลาบขาว รำลึกถึง แตงโม นิดา เมื่อวันที่ 24 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันครบรอบ1 ปีเต็มของการจากไปของแตงโม นิดา ดาราสาวชื่อดัง ม.ท่าเรือพิบูลสงครามสถานที่เกิดเหตุที่แตงโมจมน้ำเสียชีวิต พบว่า โม อมีนา หรือ อมีนา พินิจเข้ามาพร้อมเพื่อนจำนวน7-8 คน เข้ามาวางดอกไม้เป็นดอกกุหลาบสีขาวจำนวนหลายสิบดอกเพื่อไว้อาลัย โม อมีนา กล่าวว่าตนเข้ามาที่ท่าน้ำพิบูลสงครามเนื่องจากเป็นวันครบรอบของพี่สาวหรือพี่แตงโมนิดาที่จากกันไปครบ1 ปีตนได้มายืนอยู่ที่จุดเดิมที่เคยมาอธิษฐานเมื่อครั้งก่อนเพื่อเป็นการไว้อาลัยซึ่งปกติตนจะใส่บาตรรดทำบุญให้พี่สาวอยู่แล้วและเข้าไปที่โบสถ์บ่อยครั้งเอาดอกไม้ไปให้เอาตุ๊กตาไปให้และทำบุญอยู่ทุกๆวันเท่าที่จะทำได้เคยบอกกับพี่โมเอาไว้ในเรื่องของสัญญาหลายๆอย่างตนไม่เคยเสียดาย เรื่องของคำพูดที่เคยให้ไว้กับพี่โมตนจะพูดคุยกับพี่โมตลอดไม่เคยผิดสัญญาซึ่งตนทำให้ทุกอย่างกลายเป็นกิจวัตรประจำวันใน1 ปีที่ตนพยายามทำบุญหรืออธิษฐานให้ส่วนในเรื่องของคดีก็ปล่อยไปเป็นเรื่องของกฎหมายต่อไป